พูดถึงเชลซีแล้วก็มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของเชลซีกันครับ ตอนนี้เชลซีก็เดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะลงเตะกับเจ้าถิ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ กุนซืออังเดร บิอัสโบอาสครับของเชลซีก็นำลูกทีมสิงโตน้ำมันครามถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแล้วเมื่อวานนี้ครับโดยมีแฟนๆเสือเหลืองมาให้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวครับเชลซีมาเยือนเอเชียครั้งนี้ก็ขนนักเตะซูเปอร์สตาร์มากันครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นดิดิเยร์ ดร็อกบา กัปตันทีมจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์ลัมพาร์ดหรือแม้กระทั่งเฟร์นันโด ตอเรสศูนย์หน้าทีมชาติสเปนครับโดยบิอัสโบอาสก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่มาเลเซียว่าเป้าหมายสำคัญของเชลซีในฤดูกาลใหม่ก็คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรครับและที่สำคัญก็ต้องการทวงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนมาจากแมนเชส
I want to believe that uh, that the players
เตอร์ยูไนเต็ด ด้วย สำหรับเชลซี นั้นก็มีโปรแกรม
can still find uh, new things in them to, to exploit, and, uh, and I want to potentiate uh, their talent.
ลงเตะ ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องในทวีป เอเชียครับจะเจอกับทีม มาเลเซีย สิบเอ็ดก่อนในวันที่ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
So uh, at the end of the day, it's,
ก่อนที่จะมาเตะกับทีมไทยพรีเมียร์
it's always uh,
ลีกออลสตาร์ในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมหลังจากนั้น
uh, them that offer to me rather than, than myself offering, offering to them.
ก็จะไปที่ฮ่องกงต่อครับบิอัสโบอาสก็ถือว่าเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยวัย สามสิบสาม ปีครับ